ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด
กด
ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
ยโอ๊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 ย เอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Mod Cryptid นะครับ เป็น mod ผีอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับพลทหารโถ
เวสอะไม่ใช่
เอ้ย ไม่ใช่ นี่คือวิลลี่นะครับ เนื่องจากว่าไอ้โถมันชอบบิดผมครับ ผมแบบนัดมันอัดคลิปหลายรอบแล้วมันก็จะแบบกลับบ้านมาโอ้ยอยากเล่นเกมอยากนอนก็เลยโอเคโอเค มันบิดนะครับ ก็เลยคลิปนี้จะเป็นวิสลี่แทนนะครับโอเคทุกคนฝากเนื้อฝากตัวน้องวิสลี่ไว้ด้วยนะครับเผื่อจำหน้าจำตาไว้ มาตัดไม้กันดีกว่าเว้ย คือของในตัวเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้ครับ เราไม่รู้ว่ามัน craft ยังไงเหมือนกันนะไอเนี่ยเราจะมาตัดต้นด้วยกันทำไมฮะอันนี้ของจริงครับ แล้วก็เรามีวิทยุด้วยครับ เนี่ยกดมันฟังได้เนี่ย ดูดิ เห็นปะ ดูดิ แต่ว่าเหมือนมันจะมีหลอดอะไรสักอย่าง เราอย่าเพิ่งไปใช้เลยตอนนี้เรายังเล่นอะไรไม่เป็นครับ
มันอะไรอะอะไรลอยฟ้าอย่างนั้นอะพี่
มันเป็นของ mod อะนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราต้องลองเล่นไปเรื่อย อันนี้เราไม่รู้เลยนะ ทุกคนที่เห็นแดงๆนี่คือ resource pack หมดเลย resource pack สีแดงนะครับทุกคนใครเข้ามาดูแล้วก็แบบกดไลค์คนละไม้คนละมือให้หน่อยนะ แบบว่าให้ถึงสัก200 300 400 500ไลค์อะขอเยอะๆนะ
น้ำมันเป็นสีแดงด้วยพี่
ใช่รอ กินได้ป่ะเฮ้ย mod อะไรครับเนี่ย เอ้ยลงได้ป่ะ ลงดิ
เออลงไปเลยพี่
เฮ้ย ไม่เป็นไรว่ะทำไมมันแดงหมดเลยวะ เฮ้ย
มันเริ่มเป็นสีแดงแล้วพี่
มันเริ่มแดงขึ้นว่ะ ฮะ
ไม่รู้พี่เราเอ้ยเสียงเปิดประตูเป็นของเก่าแล้ว
ก็ของเก่าหมดเลย เฮ้ย มันหรือว่ามันเริ่มหายแดงแล้ววะ โอ้แดงแล้ว
เฮ้ยโหแดงแป๊ดเลยพี่
เฮ้ย แดงกว่าเดิม เอ้า ตรงนี้ไม่แดง เอ๊ะ เดี๋ยวมาตรงนี้ดิ ตรงนี้แดง
ภูมิภาคอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ คุณได้ปะวะ
เกมไหมครับปกติมันไม่มีอย่างงี้
คือก้อนเนื้อเนี่ยมันเขียนว่า face stone ก้อนเนื้อวิลลี่พี่ไม่มีอาหารไปหาอาหารได้ไหม
เฟสโซน เราไปทำอะไรได้อะพี่ ไม่มี
ไปหาอาหารอะไรดีกว่าวิลลี่ เราลอง craft อันนี้ไหม
ไม่พี่
หรือว่าเราต้อง craft มาทุกคนวิลลี่ถ้าเจอแมงมุมเจอกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเก็บมาด้วยนะ
ได้
เราลอง craft ของที่มันให้ดู ดูเนี่ย อันนี้
อะไรไง
เนี่ย
มันคืออะไร
ต้องลอง craft ไหม
มันเหมือนกันไหมอะ
ดูไหมถ้าพี่เล่นกับโถเนี่ย คือเราจะสร้างบ้านลอยฟ้าอะไรไปนะดูไหม ถ้าเราอยู่ชั้นบนเราจะปลอดภัยอยู่ที่สูงเราจะปลอดภัย พี่รู้สึกว่าโหมดนี้ไม่มันเว้ย มันมาช้าเกินไป โหมดนี้ เราปรับโหมดเป็นยากกว่าเดิมไหม
อะไรอ่ะพี่
เนี่ยไปละ อุ้ย
ชิบหายละ
ได้เสียป่ะ
เสียงมาจากตัวพี่อะ
เฮ้ยเรามีชีวิตได้แค่3ชีวิตหรอ เราตายได้3รอบหรอ
ใช่หรอ ถ้าปรับหมดยากถ้าปรับบนเจ้าที่ปรับอ๋อเอา shader ออกดีกว่ากลัว
ไม่ได้ของที่ต้องคราฟต้องใช้อะไรบ้างนะ ขนแกะกระดูกใยแมงมุม
มันต้องใช้ ขนแกะเอ้ยขนไก่กระดูกแล้วก็แมงมุม
กระดูกกี่อัน
กระดูก4พี่
อ้าวพี่มี3ทำไมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรขึ้นแชทอะ
อะไรพี่อะไร
Stay in the dark can อยู่ตอนคืนอยู่ตอนคืนค่าสติมันจะมีส่งผลต่อค่าสตินะถือท็อตไว้ถือท็อตไปในมือดีกว่ามันบอก
อันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหมค่าสติก็คือไอ้หลอดนี่ใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าอย่างอื่นอะ
เหมือนจะใช่อุ้ยค่าสติพี่ลดเยอะมาก
ใช่วิดี้ก็ลดโคตรเยอะอะ
แล้วถ้ามันนอน
วิดี้เหลือครึ่งหลอดอะ
แล้วถ้ามันเหลือแค่นิดเดียวทำไง
เราก็ตายไงพี่
ของพี่เกินครึ่งแล้วนะ
ผมว่าเกินครึ่งละ
เออหรือว่าเราอยู่ห้ามอยู่ที่มืดวะหรือว่าห้ามอยู่ที่มืดอยู่ตรงนี้สติ
นอนไหมนอนไหม
เราจะได้ดีขึ้นไม่เอานอนเดี๋ยวไม่เจอผี
กลัวพี่ผมกลัว
อย่านอน save ได้แต่ห้ามนอน
บอกว่า monster เนียรี่อ่ะ
เอ๊ะลงมาทางนี้ว่ามาขุดถ้ำมา
เฮ้ยนี่ฐาน
เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาวิลลี่เราอยู่ที่ไหน
พี่ พี่ อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ใกล้ๆหัวใจไว้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยวิลลี่เราอยู่ในหัวใจอะไรตัวอะไรสักอย่าง
พี่เสียง
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
เนี่ยเหมือนหัวใจได้ยินเสียงเต้นด้วยป่ะ
เหมือนจะใช่อะพี่
<laughs> โดนตัวอะไรกินไหมวิลลี่
ไม่รู้พี่
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ดูนี่ดิ
มันขุดได้ปะ
ค่าสติพี่ติดลบแล้ววิลลี่มันขึ้นเดี๋ยว
ค่าสติวิดี้ยังไม่ลดอ่ะเฮ้ยจอสั่นจอสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what ชิบหายอะไรวะขุดหนีเหรอ
ไม่รู้พี่
นี่เฮ้ย ขุดได้ไหมวิลลี่
ขุดได้ขุดได้
อะไรวะ
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ขุดไม่ได้พี่ขุดไม่ได้แล้ว
เฮ้ยวิดี้มองเองเฮ้ยเอา
เอ้ยเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเร็ว วิ่งมาเร็ววิ่งกลับมาเร็ว
อยู่ไหนเนี่ยพี่เอ้าทำไมตัวพี่สีดำมาก
ดูเลททูเทียมบอก ใช่เหรอมานี่ก่อน
ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ย
อยู่ไหน เฮ้ย
เอา เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาหรืออยู่ไหน
เอา
เอา
Deep in the earth
พี่ชิบหายละ Do you see us พี่มันบอกว่าเราเห็นมันไหมอ่ะ
ไหน ไหนวะใครเห็นใครครับ
ไหนอ่ะ ไหนต้องพิมพ์ไหมต้องพิมพ์ไหม no
ไม่เห็นขุดเลย
<laughs> เฮ้ยโอ้
อะไร
มีน้ำไหลออกมาด้วย เฮ้ย
จอพี่มันสะบัดเอง
ท็อตเปลี่ยนสีด้วย
เฮ้ยใช่หรอ
ท็อตมันเปลี่ยนสีอะพี่
ตอนนี้ค่าสติเราน้อยมากวิลลี่เหมือนแล้ว
ใช่พี่เอาเฮ้ยมันยิ้มอะ
ยิ้มอะไรไหน
ไม่รู้
ยิ้มอะไรวะ
ในแชทอะพี่ ต้องออกจากที่นี่ไหม
พี่ไม่เห็น อะไรอะไปก่อนไปก่อน
มันบอกว่ามินิมัม
ของพี่ไม่เห็นขึ้นเลย
อะไรสักอย่างนึง เฮ้ยวิดีโอตี
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรพ่นอะไรมาเฮ้ยดูทานเฮ้ยทำ
เฮ้ย ไม่รู้ พี่
<laughs>
ชิบหายแล้ว
อยู่ด้วยกันดิเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
จอแดงจอแดงจอแดงเอาโดนระบาโดนระบาเอา
อะไรอะจอแดงจอแดง <laughs>
เอ้า
เอ้า
ของหายหมดเลยเกิดอะไรขึ้นครับ
หายแล้วของหายอุ้ยแล้วโลกมันเป็นเราเป็นอะไรไปแล้วครับเอา
ทุกคน
สวยพี่สวย
แกะวิลลี่ไปดู
ไหน
ชื่อแกะ
แกะ เราฆ่ามันจะเป็นอะไรไหม
เออลองข้ามไปดิเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ชื่ออะไรไม่รู้
วิลลี่ดูหมูวัวชื่อสีแดง corrupted
เฮ้ยพี่ มันจะฆ่าเราพี่มันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรามันติดเชื้อ
เอ้ยมันฆ่าเราหมดเลยมันฆ่าเราหมดเลย
corrupted แปลว่าติดเชื้อพี่
วิลลี่ดูดิ
ชิบหายละ
มันวิ่งมาหมดเลยวิลลี่เฮ้ยแมว
มัน วิ่งมาหาเราหมดเลยแมวก็ พี่ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาหาผมอะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ใช่เหรอ หรือว่าพี่ตายแล้วพี่กลายเป็นตัวนั้นแทนเหรอ
ไม่รู้อะ
คำใบ้เสียงนั้นหมายความว่ามีเสียงเมื่อกี้แปลว่ามีอะไรเกิดขึ้นวันที่หนึ่งรอด
เรารอดแต่เนี่ยเราตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ยเอา
โดนแกะฆ่า ออกไงอ่ะ <laughs> ขึ้นหลังคาบ้านผมขึ้นหลังคาบ้านครับ
อ่ะ พี่ มันลงไปด้านล่างละตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้พี่เห็นปะพี่เห็นปะ
อะไรไหน ไม่เห็นครับ
เนี่ย ผม
ฮะ อะไรอ่ะใครตีอ่ะ
พี่
อ้าว
เนี่ยแหละพี่เห็นตัวนี้ปะ
อะไรอ่ะเห็นเป็นตัวล่องหนอ่ะ
ใช่หรอ
เอ้าจบแล้วเหรอ
คือเราตัวระเบิดอะ
เราแพ้อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นใหม่อีกรอบกันครับโอเคครับทุกคนเรามาเริ่มใหม่กันเถอะอันนี้เป็นโลกใหม่โลกหนึ่งนะครับเหมือนเมื่อกี้เราแพ้อะไรสักอย่างคุณเห็นหน่อย 3 อันเดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอ3
พี่มา
อันครบพออันนี้ครั้งนี้เราจะรอดนะว่าเราตายบ่อยเกินหรือว่าเราต้องมีชุดเกราะวิลลี่เพื่อให้การป้องกันของเรามันดีขึ้นช่องคราฟยังสีแดงช่องคราฟยังสีแดงก็เหมือนหัวใจของวิลลี่ที่แดงให้กับแฟนตัวเองนี่
ได้พี่ เออเราอาจจะต้องมีชุดเกราะพี่ ก็เหมือน เลียวครับ
ฮะ
เลียว
อะไร
พี่ดี้รักแฟนคนเดียว
<laughs> เฮ้ยมาดูนี่
เฮ้ยใครอ่ะพี่
อ๋อ
ใครอ่ะอ๋อซอมบี้
อะไรใครอะไร มาคงมาใครได้ไงสองคน
นั่นน่ะผมเห็นตอนแรกตรงนั้นอ่ะเห็นไหมตรงนู้นน่ะ
เห็นอะไรที่พี่ไม่เห็นอีกเหรอวะวิลลี่ไหน
ซอมบี้อ่ะพี่ ผมเห็นซอมบี้มันเรืองแสง
อ๋อ โอเคนี่คนนี้เขาชอบมาคงมาใคร เล่นกันสองคนผมอยากรู้ว่าหน้าจอคอมวิลลี่นี่อยู่มุมไหนของห้อง
อยู่เกือบมุมห้องอ่ะพี่
แล้วข้างหลังเป็นอะไร
ข้างหลังนี่เป็นชั้นวางของ
อ๋อนึกว่าเป็นผีผู้หญิงผมยาว
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยพี่
<laughs> เฮ้ยอย่าเดี๋ยวตายมันมีชีวิตไม่กี่ชีวิตพี่เล่น
<laughs> ไม่
มอดผีมาหลายหลายรอบแล้วพี่มีประสบการณ์ใช่เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่ามอดผีมันเล่นยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งทุบขออาหารก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยทุบหมดทุกอย่างเลย
มาพี่มาขึ้นด้านบน ไม่วิธีโยนอาหารให้พี่แล้วไงเฮ้ยพี่มืดแล้ว
เนี่ย ทันขึ้นมาอย่างนี้เราจะได้อยู่สูงๆครับสลับซีวิลลี่สลับ
มาแล้ว ได้มาเยอะอยู่ผมค้าประตูแล้วมันจะได้ขึ้นมาไม่ได้
นี่คือหลักสูตรการรอดจากผีบทเรียนที่หนึ่ง วางโต๊ะคราฟสิ
ตัวค้าให้พี่
ทำให้มันกว้างๆสิวินนี่โอ้ยเฮ้ย
กำลังพี่กำลัง
ของเข้าตัวได้นี้มา
เฮ้ย อะไรพี่มันคืออะไร
อันเดิมกระดูกขนนกแล้วก็ใยแมงมุมพี่ว่าเราต้องไปหาป่ะ
โอเคพี่โอเค
เป็นไงทุกอย่างก็ดูดีขึ้นแต่อาหารไม่มีป่ะ
อ่ะ อาหารนะพี่ต้องรอเช้าอ่ะ
ทำไมตอนคืนไม่ได้ยังไงฮะ
พี่มันมีอะไรอยู่แถวนี้ไหม
มีอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีแบบไม่มีแกะไม่มีวัวไม่มีอะไรเลยอะตอนเนี้ย
เออก็ไม่มีก็ดีไหมอะนั่นตัวอะไรวะ Enderman เหรอ
ก็ดีพี่
Enderman Distance to เฮ้ยวิลลี่เหมือนเราต้องไปหาหัวใจมันนะ
ใช่หรอหัวใจมันวิ่งหาเราป่ะเนี่ย
วิลลี่ใช่ลองกดดูมันจะบอกว่าระยะห่างของหัวใจคือเท่าไหร่เราต้องไปหามันตอนนี้ห่างแค่144บล็อกเหมือนจะไปทางนี้นะใช่ป่าวะ 121 118
อยู่ในแถวเนี่ยอยู่ใต้ดินในแถวเนี่ยพี่
เนี่ยพี่ลดมาเรื่อยๆแล้วไง
ไม่เป็นไรนะเก็บแยงมุมด้วยพี่เก็บแยงมุม
เก็บเก็บให้หน่อย
เนี่ยนะพี่มันอยู่ด้านล่างเลยมันอยู่ด้านล่างเนี่ย
ปักไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวมาขุดเดี๋ยวขอหาอาหารก่อนได้ป่ะ
ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้พี่
ขอหาอาหารก่อนดิ
ผมเห็นเหมือนตรงเนี้ยมันมีเหล็กด้วยพี่
ไหนเอาวิลเลียมลองคราฟก่อนไหม
นี่ไง เหล็ก
ไหนขอดูหน่อยว่ามันคราฟไง
มาพี่มาลองครับมา
อยากคราฟเฮ้ย
มัน อุ้ย
โอ้
อ๋อตกใจตกใจ
วันที่หนึ่งคุณรอดแล้ว
อ่ะพี่อ่ะอันนี้อ่ะ
กระดูก
ผมหิวหิวอ่ะ
แล้วก็อะไรตรงกลางวะขนไก่นี่ไง
ได้แล้วเหรอพี่
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ไว้ทำอะไรอ่ะลองดูไว้จับผีหรือเปล่าวะ
มันคราฟได้อีกอันหนึ่งอะพี่
ไออ๋อได้เออได้อยู่
อุ้ยเกือบตาย
อ่ะมีสองอันเลยอ้าวแล้วหายไปไหนหนึ่งอ่ะอยู่วิลลี่อันหนึ่งเหรอ
อยู่กับวิลเลียนหนึ่งพี่
เหมือนมันมีหัวใจ5อันว่ะวิลลี่มันเขียนว่า
ห้าดวงเลยเหรอ
heart capsule อ่ะ ตรงนี้ป่ะตรงไหน
ตรงนี้พี่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยลงขุดลงเนี่ย
ขุดลงเลยใช่ไหมไม่เจอผีน่าจะตกลาวาแทนตรงนี้เฮ้ยพี่ลี่เสียงหัวใจ นี่เสียงป่ะ
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ้าวคุณโหเสียงไกลมาก เอาละครับฮะ เฮ้ย
อะไรพี่
ไม่ให้นี้มา
อะไรอ่ะ
เหมือน นี่
ที่ขุดเหรอพี่ เฮ้ย
ที่ขุดเหล็กแล้วก็เนื้อซอมบี้
น่าจะเอาไว้ขุดหัวใจปะ
อ่ะลองดูเก็บไว้มีเนื้ออ๋อพี่มีเนื้อซอมบี้อันนึงมีกี่อัน
ผมมีสี่อันผมมีสี่อัน
อ่ะคราฟเลยคราฟได้ยัง
ผมขาดกระดูก
น่าจะเสกกระดูกกันดีกว่าเนาะ
สี่อัน
เสกมา8อันอันนี้เอาลองคราฟเลยลองคราฟเลยอันนี้เราเสกเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับเราขี้เกียจหาครับ เราตั้งใจมาล่าท้าผี
อุ้ยนี่พี่ได้มาแล้ว
ไหน เฮ้ยเป็นที่ขุดป่ะลองขุดดิ
ใช่มันที่ขุด
เฮ้ยเชี่ยอุ้ยกูตกใจกูโยนทิ้งเลย
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหาย <laughs>
เฮ้ยโดนหลอกคราฟเหรอวะ
เฮ้ยพี่ เราได้นี้มา
ฮะ ขุดเลยได้นี่เหรอไหนก็คืออันเมื่อกี้นะ
ใช่เราได้นี้มา
เจอแล้วเจอแล้วไม่ดิ
เจอแล้วใช่ไหม
นี่ เฮ้ยวางไหม
อุ้ยอุ้ยวาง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 
วาง ช่วยหรือเปล่าเฮ้
<laughs> เฮ้ยมันเหมือนช่วยพี่
ยเหมือนจะช่วยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาข้างในแล้ว
เฮ้ย มันช่วย หรือเปล่าเอ้า
เอ้า
แม่งไม่ไหวว่ะผีดุวิลลี่ผีดุ อ้าววิลลี่มันย้ายตำแหน่งแล้วอะ
ย้ายตำแหน่งได้ไหม
ดูดิเหลือ86แล้ว
โอ้ยเราต้องขึ้นไปนะพี่
ฮะเสียงน้ำที่ไหน
ไม่รู้พี่
ได้ยินเสียงน้ำไหม
ได้ยิน
อ้าวใครมาเฮ้ย พี่คนกระซิบ
อะไรพี่ผมไม่ได้ยินนะ
อ้าวชิบหายแล้วกูโดนอะไรนี่กูจะโดนอะไรไหมอุ้ยเสียงกระซิบแรงมาก เฮ้ยกระซิบแรงมาก
กลัวด้านหลังเลย กระซิบเหรอไม่ได้ยินเลยอ่ะผมไม่ได้ยินอ่ะ
วิลลี่ดูทางดิว่ามันใกล้ถึงยังดูไว้ เฮ้ย
อุ้ย พี่วางเลยปะวางเลยปะ เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สงบแล้วสงบแล้วกูถือไว้ก่อนมันคืออะไรไม่รู้แต่วางไว้ก่อน
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ไงเฮ้ยพี่วาง ได้ปะ
อย่าเพิ่งยัง วางไหม
วางเลย พี่
ปักเลย โอ้ยเงียบเงียบเงียบ นี่เหรอนี่คือหัวใจเหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่หัวใจมันเปลี่ยนที่แล้วพี่
วิลลี่มันยานแล้วเอาไงดีวะไฮแคปซูลมันยังเป็น5เหมือนเดิมเลยทำไมมันต้องเราบินหาเลยได้ปะหาแม่งเลย เฮ้ยนี่ปะไปเจอหมดศูนย์ครับเจอแล้วเราจะลองไม่วางนะหรือแค่วางอีกรอบปะ
เฮ้ยหน้าจอหมุนเอง
ใช่เหมือนกันกวนว่ะ
ผมว่ามันต้องวางเหรอพี่เฮ้ย
ฮะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยิน ได้ยินแล้ว
พี่วางอะไรปะวางเลยนะเอ้าวางใหม่
หายแล้ว ย้ายไปตรงที่อื่นแล้วงงอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วใช่ปะ
แล้วจอใช่พี่ใช่
นี่อยู่ตรงนั้นเลย จะหมดศูนย์ก่อนเพื่อความมันมันคือหัวใจตัวอะไรวะ
ก่อน วางเลยพี่
ปึ๊บ
อ่ะมันเปลี่ยนที่ละ
โอเคปุ๊บ
เราต้องขุดบล็อกแล้วล่ะพี่
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
หายพี่อยู่ในตัวผมอะ
โอเคเก็บไว้ต่อไปครับ
เอ้ยเสียงอะไรอะตุ๊ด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 
เต็ม3 ข้างไหนข้างไหนข้างนี้
มันจะอยู่ทางนู้นไหมพี่
นี่ นี่ไงใช่ไหม
ไม่ใช่พี่อันนี้มันจะไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายละพี่ มีอาหารปะ
ไม่ใช่เหรอ นี่ทางนี้เจอแล้วลงมาเก็บหมดสูตรครับเพื่อความมันครับอ๋อ
พี่ไปไหนอะ
ปึ๊บ
อืม
ถ้าให้ขุด5อันก็ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
อุ้ย ตัวอะไร
โอ้โหมาเป็นตัวแล้ว
ไม่มีพี่ไม่
วิลลี่วางเลย
พี่ มีอาหารปะ
หาวิลลี่วางเลยวิลลี่
มา
ครบแล้ว
มันเปลี่ยนที่อีกแล้ว
อ้าว งงกูไม่เล่นเลยนะเราลองเปลี่ยนโหมดไหม
เอาลองเปลี่ยนโหมดเลยพี่
โหมด nightmare เราลองเล่นโหมดนี้เฮ้ย
หืม อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเปลี่ยนโหมดปุ๊บมาเลย ชิบหายเลยเฮ้ยเราต้องถอดรหัสมอสเหรอ
มันพิมพ์อะไร 01 01 01 01ฮะ
เราต้องถอดรหัสมอสเหรอ
จริงป่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
วิลลี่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 
ย พี่อยู่ใกล้ไว้อยู่ใกล้นี้ไว้อยู่ใกล้นี้ไว้
<laughs> มันจะช่วยเหรอวะ กูรู้สึก
มันช่วยมันช่วยมันช่วย
มันเริ่มไม่ช่วยแล้ว หืม เฮ้ยมันขึ้นอะไร
ชิบหายแล้ว
Second Survive
ใช่พี่มันนับด้วยว่าเราเอาชีวิตรอดได้กี่วิแล้วอะ
31 นับวิ เอ้า เฮ้ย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 นี่ละข้าง
หายแล้วชิบหายแล้ว อยู่ติดอันนี้ไว้พี่
ๆออกไม่ได้ออกไม่ได้
พี่ออกไปได้ออกไปไหนไม่ได้
อยู่ใกล้พระไว้ พระไม่กลัวผีหรอบิลลี่
ไม่กลัวไม่กลัว ชิบหายแล้ว
ฮึ
บอกว่าอะไรอะ
An event
An event it happen
happen event ที่เกิดขึ้น เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า เอ้า บิลลี่หาย
พี่
เอ้ากลัวเหรอดึงพี่มา
กลัวดิกลัวกลัว
เฮ้ยอะไรอ่ะใครปักธงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้แต่บิลลี่จะตายบิลลี่จะตาย
เฮ้ยเสียงอะไร
พี่กลับบ้านก่อนไหม
ขึ้นบ้านดิขึ้นบ้านขึ้นเฮ้ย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 บ้านได้ใช้แล้วบ้านอยู่ไหนบิลลี่บิลลี่บ้านหายเอ้า
กลับบ้านก่อนไหมพี่ บ้าน บ้านกลายเป็นอะไรไปแล้ว
ไหน นี่คือบ้านเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เออ
บ้านไอ้จอกู เอ้าบ้านหาย
พี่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 
บิลลี่บิลลี่กูวิ่งอย่างเดียววิ่ง
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่วิ่งบิลลี่ไม่ขึ้นหนี ตาย อุ้ยเดี๋ยวบิลลี่คนเดียว โอ้ผมกลายเป็น spectator เลย <laughs> บิลลี่
อุ้ย พี่ช่วยผมด้วย พี่
พี่ตายแล้วพี่กลายเป็น spectator
พี่พี่ เอ้าพี่ตายแล้วช่วยผมด้วย
เหลือบิลลี่คนเดียว
หมายแล้ว ไม่เอาไม่ทุกเสียงมันเงียบไปหมดเลย เฮ้ย
game mode ไม่ได้
เฮ้ยวิลลี่ขยับไม่ได้
บิลลี่โชคดีบิลลี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ใครรออยู่บนหัวปะ
เฮ้ยอะไรอะไรเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ ฮะ อ้าว
เอ้าพี่อยู่ๆผมก็ตายเลยตรงนั้นอะ
กลายเป็นวิญญาณเลย มันเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ย
ตัวเบลเลอร์เลยเอา ตัวเองรอดอยู่อีกเหรอ
เรา game mode ไม่ได้ด้วยนะสรุปนะครับไอ้ที่ขุดหัวใจคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละมันคืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายอยากให้ได้ mod ผีอะไรคอมเมนต์มานะครับยกเว้น
ว้า
Inside the System แม่งโคตรน่ากลัวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะอยากให้เล่นนะน่ากลัวจริงเว้ย